ขอความสุขความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่านสาธุชนทั้งหลาย ผู้มีความสนใจในหลักสูตรธรรมศึกษาชั้นตรีโทเอก วันนี้พระอาจารย์จะพามาดูความแตกต่างระหว่าง ธรรมศึกษาชั้นตรีระดับประถม ระดับมัธยมและระดับอุดมศึกษา ทำไมจึงพามาดูเฉพาะเรื่องนี้ล่ะทำไมชั้นโทกับชั้นเอกไม่พาไปดู เพราะว่า ธรรมศึกษาชั้นโท ธรรมศึกษาชั้นเอกระดับประถม ระดับมัธยม และระดับอุดมศึกษานั้น ยังใช้หลักสูตรของเดิมเมื่อปี 61 นะแต่ปีนี้ปีการศึกษา 65 เนี่ยทางแม่กองธรรมสนามหลวง ได้กำหนดเปลี่ยนหลักสูตรใหม่ นะเฉพาะธรรมศึกษาชั้นตรีระดับประถม ธรรมศึกษาชั้นตรีระดับมัธยม ธรรมศึกษาชั้นตรีระดับอุดมศึกษาและประชาชนทั่วไปเนี่ย ให้ใช้หลักสูตรใหม่ แล้วก็มีการ เปลี่ยนแปลงเนื้อหา เปลี่ยนแปลงหลักสูตร แล้วทีนี้พระอาจารย์ก็เชื่อว่า กรณีเนี่ยจะเป็นปัญหาสำหรับพระอาจารย์ที่กำลังจะไปติว เพราะว่าอะไร เดิมทีเราก็ใช้ข้อสอบเก่า ประกอบการอธิบายการบรรยายหลังจากสอนเสร็จ เราก็ให้เด็กทำปัญหากัน แต่ปีนี้พระอาจารย์ที่กำลังจะไปติวเนี่ยหรือรูปที่กำลังติวอยู่แล้วคงจะเจอปัญหา การหาข้อสอบตัวอย่างใช่ไหม บางคนอาจจะไม่ได้ดูด้วยซ้ำไปว่าเขาเปลี่ยนแปลงหลักสูตรนะ การหาข้อสอบตัวอย่างเนี่ยมันก็ต้องดูหลายๆปีนะ โดยเฉพาะธรรมศึกษาชั้นตรีระดับกศน.ระดับประถมมัธยมและอุดมเนี่ย เอาหัวข้อที่มันเหมือนกันได้ นะเอาหัวข้อที่มันเหมือนกันได้ ทีนี้เราจะมาเจาะจง มาดูว่าความแตกต่างของชั้นระดับประถม มัธยมและระดับอุดมในหลักสูตรใหม่เนี่ยมันต่างกันไงมันต่างกันมากนะ และก็เหมือนกันมากนะ บทที่หนึ่ง ของแต่ละชั้นระดับประถมมัธยมและอุดมศึกษานี่จะเหมือนกันนะ บทที่หนึ่งเกี่ยวกับความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับธรรมวิภาค อันนี้เหมือนกันนะ ในข้อที่หนึ่งเนี่ยเรื่องธรรมศึกษาเนี่ย ชั้น ประถมมัธยมและอุดมเนี่ยเหมือนกันตรงที่ว่า หนังสือทั้งสามเล่มพระอาจารย์อ่านเบื้องต้นแล้วจะเหมือนกันตรงที่ว่า จะลำดับเหตุผลลำดับเหตุการณ์ว่า ธรรมศึกษาเนี่ย เกิดขึ้นเมื่อไหร่เกิดขึ้นหลังนักธรรมกี่ปี ใครเป็นผู้ ดำริ ใครเป็นผู้เปลี่ยนแปลงหลักสูตรอย่างนี้เป็นต้น นะ การ หรือพูดง่ายๆคือมี3ระดับ3เหตุการณ์ก็ตั้งแต่นักธรรมเริ่มขึ้นเมื่อไหร่ธรรมศึกษาเริ่มขึ้นเมื่อไหร่นะ จากนั้นเมื่อปี57ก็มีการประชุมกันของคณะกรรมการการศึกษาแม่กองธรรมสนามหลวงกรมอาชีวะเป็นต้น ให้ มีการเปลี่ยนแปลงหลักสูตรจนกระทั่งปี61จึงคลอดออกมา ปี57มีความร่วมมือร่วมกันตกลงร่วมกันว่า ให้เปลี่ยนแปลงหลักสูตรให้เหมาะกับระดับวัยของผู้เรียนก็คือระดับประถมมัธยมและอุดมปี61ก็เลยเริ่มมีการแบ่ง ช่วงชั้นเป็นปีแรกนะปี61นะ นั่นคือเรื่องธรรมศึกษา ส่วนธรรมวิภาคก็คือการ จำแนก หัวข้อธรรมออกเป็นหมวดหมู่อันนี้คือธรรมวิภาค อันนี้คือสรุปว่าและ บทที่1ธรรมศึกษาและธรรมวิภาคเนี่ยของ ทั้ง3ระดับชั้นคือประถมมัธยมและอุดมเนี่ยจะเหมือนกันทีนี้มาดูบทที่2บทที่2เนี่ย ที่เป็นสีน้ำเงินเนี่ยคือ บทที่2ของระดับประถมบทที่2ของระดับอุดมเนี่ยเหมือนกัน มี4หลักธรรมก็คือธรรมมีอุปการะมาก2ธรรมเป็นโลกบาล2และบุคคลหาได้ยาก2เนี่ยถ้าเห็นสีน้ำเงินนี่คือเหมือนกันนะระหว่างประถมและมัธยมและระดับอุดมเหมือนกัน ส่วนบทที่2ของธรรมศึกษาชั้นตรีระดับ มัธยมนั้นต่างออกไป ก็คือศึกษาเรื่องกรรมฐาน2กาม2บูชา2ปฏิสันฐาน2สุข2บทที่3จะมีส่วนเหมือนกันและต่างกันบทที่3ของระดับประถม ระดับมัธยมและระดับอุดมจะเหมือนกันเรื่องอะไร เรื่องรัตนะสาม รัตนะสาม ที่ต่างกันก็เห็นไม่เป็นสีดำ เป็นสีดำที่ต่างกันดังนี้คืออะไร ระดับประถมก็มีโอวาท3ทุจริต3สุจริต3นะมาดูระดับมัธยมเนี่ยนะระดับมัธยมที่ต่างกันกับประถมคือ หัวข้อธรรมที่2คืออกุศลวิตก3กุศลวิตก3อัคคิ3อธิปไตย3ญาณ3ตัณหา3ส่วนบทที่3ของระดับ อุดม ก็มีรัตนะ3นะ ส่วนสีเขียวขีดเส้นใต้นี่คือเหมือนกันกับระดับประถมก็คือเรื่องอะไร นะ สีเขียวขีดเส้นใต้ที่เหมือนกับระดับประถมก็คือ อกุศลมูล3กุศลมูล3นะถ้าเห็นเป็นสีดำเนี่ยคือ3ชั้นเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะ ที่ต่างกันของระดับประถมกับระดับอุดมดูนะบุญกิริยาวัตถุ3อธิปไตย3สามัญลักษณะ3มาดูบทที่4นะ บทที่4ของ ธรรมศึกษาชั้นตรีระดับประถมเนี่ยไม่มีนะ ในบทที่3ของระดับประถมเนี่ยมีหมวด3กับหมวด4รวมกันนะ ส่วนระดับ มัธยมและระดับอุดมเนี่ยมีบท ที่4ด้วยกันทั้งคู่ มีเนื้อหาที่เหมือนกันของระดับมัธยมและระดับอุดมคือ ธรรมะหมวด4เรื่องอริยสัจ4และอิทธิบาท4นะระดับมัธยมเนี่ยหมวด4มี3เรื่องก็คืออริยสัจ4อิทธิบาท4อัปปมัญญา4นะ และที่เหมือนกันก็มีอริยสัจ4กับอิทธิบาท4ที่ต่างกันคืออะไร หมวด4ของระดับอุดมเนี่ยก็มีอคติ4ประธาน4พรหมวิหาร4ทีนี้มาดูบทที่5บทที่5ของระดับมัธยมและอุดมเนี่ยเหมือนกัน2หัวข้อ ไม่ใช่สิ คิหิปฏิบัติ ของระดับอุดมศึกษาและระดับมัธยมเนี่ยเหมือนกันนะก็คือ ของระดับมัธยมเนี่ยอยู่ในบทที่5แต่ของระดับอุดมอยู่ในบทที่6นะ บทที่5ของระดับอุดมเป็นเรื่องอนุปุพพิกถา5แต่บทที่5ของระดับมัธยมเป็น มิตรปฏิรูป4มิตรแท้4มิตรปฏิรูปก็คือ มิตรไม่แท้มิตรเทียมนะ มิตรแท้ก็คือมิตรที่มีความจริงใจ ไว้เนื้อเชื่อใจได้ เชื่อถือได้อย่างนี้เป็นต้นนะเผื่อผู้ที่ ไม่ใช่พระอาจารย์ฟังอยู่ ก็จะได้เข้าใจนะ บทที่6คิหิปฏิบัติมิตรปฏิรูป4มิตรแท้4อบายมุข6ทิศ6จบ เนี่ยแค่นี้นะ เฉพาะวิชาธรรมะเนี่ย มีนิดเดียวนะ ถ้าเปรียบเทียบเนื้อหาเนี่ยมีนิดเดียวนะ มีนิดเดียวแต่วิชา พุทธประวัติ จะต่างกันมาก และเนื้อหามีเยอะมากนะ ระหว่างธรรมศึกษาชั้นตรีระดับประถม กับ ธรรมศึกษาชั้นตรีระดับอุดมนี่ต่างกันมากเลย ในขอบข่ายเท่าที่พระอาจารย์อ่านดู สำหรับธรรมศึกษาชั้นตรีเนี่ย ก็เป็นพุทธประวัติ ถ้าเป็นธรรมศึกษาชั้นตรีระดับอุดมเนี่ยน่าจะเป็น พุทธานุภาพประวัตินะ เดี๋ยววันหลังพระอาจารย์จะมาเปรียบเทียบให้ดูนะคลิปนี้ก็ เอาแค่วิชาธรรมะ ทั้ง3ระดับชั้นก่อนนะ วันหลังเนี่ยค่อยมาดูวิชาอื่นๆวันนี้พระอาจารย์ก็ขอลาไปก่อน ธรรมสวัสดี